คือพี่ถ้าพี่ไม่มองได้ไหมพี่ขอแบบไม่มองได้ไหมพี่ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบตุ๊กแกเลย
ไม่มองได้แต่ต้องจับ
แล้วตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ราคาปกติ 5,000 ครับ
5,000
แต่ตัวนี้ 35,000 ครับ
ตัวนี้ 35,000
เพราะว่าใช้เวลาหลายรุ่นครับกว่าจะออกมาเป็นสีขาวเป็นไฮไวท์แบบนี้ได้
อันนี้ไม่กลับคำแล้วใช่ไหมครับ 35,000 ไม่กลับคำแล้วนะครับ
ทำไมพี่หมอจะซื้อล่ะครับ
เรียวซีไม่ใช่วิตามินซีอะไรก็ได้วิตามินซีตัวจริงต้องเรียวซีเวจจี้ไฟเบอร์จากผัก 30 ชนิดดื่มง่ายไม่เหม็นเขียวอัลฟาคลอโรฟิลพลัสสารสกัดจากธรรมชาติ 100% 1 ช้อนเท่ากับผัก 10 กิโลกรัม
เอาล่ะแนะนำตัวหน่อยครับเจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมดอมเจ้าของ Proxima Reptile ครับ
วันนี้จะพามาดูอะไรที่มันพิเศษ
วันนี้เราเล็งเห็นอยู่หนึ่งตัวของดอม
ใช่แล้ว
คืออะไรอะครับ
ให้พี่วิลลี่ลองเดาดูหน่อยครับว่าตัวไหน
ตัวไหนครับ
คือพี่ถ้าพี่ไม่มองได้ไหมพี่ขอแบบไม่มองได้ไหมพี่ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบตุ๊กแกเลย
ไม่มองได้แต่ต้องจับ
โอ้
ชอบมากเลย
ย
ไอตัวนี้ชูคอเนี่ยแหละ
อันนี้เหรอ
ตัวนี้เป็น Extreme Pied ครับเป็นตุ๊กครับตุ๊กแกปกติของ pied ก็จะเป็นกาแล็กซี่อย่างนี้ครับไม่มีส่วนที่เป็นสีขาวแต่ว่า Extreme Pied เกิดจากการ breed นำตัวที่มีพื้นที่สีขาวครับมา breed หลายๆรุ่น จนเกิดเป็น pied ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ขายไหม
ตัวนี้ขายครับ
ขายเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่วิลลี่เขาพยายามข้ามขั้นตอนปกติเขาจะต้องเอาออกมาดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพยายาม
ไอ้หอยไปถึงนู่นเลยคือจริงๆเนี่ยเวลามันรู้จักเราเยอะอ่ะเราก็ไม่ควรไงคือแบบพอมันเริ่มรู้แล้วแววเป็นยังไงบ้างเนี่ยมา
ตาคุณกระตุก
โอ้ยสวย
สวยสวยสวยมาก
แต่มือน้องกลัวกับ
กลัวนิดหน่อยกลัวตกครับ
มาทางนี้ลูกอุ่นๆอุ่นๆอยู่ตรงนี้โอเค
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่คุณวิลลี่
สวยนะสวยมาก
สวยมากนะ
สวยมากนะบอกให้
นี่ก็เรียกว่าเป็นพายแบบโดยแท้จริงไปแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
เฮ้ยอันนี้หายากนะจะบอกให้
จะเป็นแค่กาแล็กซี่ถูกไหม
อันนี้คือตัวธรรมดาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ถือให้
ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาครับคือจมูกจะด่างอย่างเดียวแต่ว่าตัวนี้จะด่างทั้งตัวเลยครับ
ครับอันนี้เป็น
อย่าง
อันนี้เรียกว่าไฮไวท์ได้ละ
ได้ครับ
ไฮไวท์อย่างนี้ดอมตัวนั้นอ่ะเท่าไหร่แล้วตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ราคาปกติ 5,000 ครับ
5,000
แต่ตัวนี้ 35,000 ครับ
ตัวนี้ 35,000
เพราะว่าใช้เวลาหลายรุ่นครับกว่าจะออกมาเป็นสีขาวเป็นไฮไวท์แบบนี้ได้
อันนี้ไม่กลับคำแล้วใช่ไหมครับ 35,000 ไม่กลับคำแล้วนะครับ
ทำไมพี่หมอจะซื้อล่ะครับ เฮ้ย
แล้วจะมีเพศผู้ Extreme Line Pied มาด้วยครับ
โอ้
ที่สามารถผลิตเป็นลูก pied แบบนี้ได้มีโอกาส
อ๋อโอเคก็อาจจะจับคู่กันก็แล้วแต่เขาเลยถ้าเกิดอยากได้จับคู่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันเป็นที่นิยมมากกับการเลี้ยงตุ๊กแกแบบนี้
ใช่ครับ
นะและเพราะมันน่ารักแล้วมันไม่ใช่ตุ๊กแกบ้านไง
ถ้าอยากได้ทำไง
ทำยังไง
โอนครับ
มาที่บูธได้เลยครับหรือว่าติดต่อผ่านทางช่องทางเพจผมก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นอันนี้ให้แล้วก็คุณก็สแกนไปแล้วก็ลองทักไลน์เลยผมว่าน่าจะดีที่สุดเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่ตัวเดียวไงเขามีเยอะแยะมากมายดูไอ้ตัวน่ารักสีส้มข้างหน้าเด็เยอะแยะเลยอ่ะดูดิ
มาร่วมกันเป็นครอบครัวคนรักสุนัขกับพวกเรา Off the Life
เป็นไร
เราคบกันมากี่ปีแล้ววะ
30
ขอเบอร์รี่หน่อย
นี่ คิดอะไรกับเฮ้ยมันจะมองหน้ากันไม่ติดนะไอ้หอย
ขอเบอร์รี่หน่อย
อ๋อ เวจจี้เบอร์รี่
คิดอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยตายแล้ว
รับไปเลยครับผงผักเวจจี้เบอร์รี่นอกจากจะมีผงผัก30ชนิดแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีเบอร์รี่อีก4ชนิดผสมเข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่บิลเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่
ว้าว
นอกจากจะช่วยในการขับถ่ายของคุณแล้วนะครับยังช่วยบำรุงสายตามีลูทีนและก็ซีแซนทีนนะครับผมช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระบอกเลยว่าของดีแบบนี้มีโปรอย่างแน่นอนนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราเลยนะครับซื้อวินฟาร์มเวจจี้เบอร์รี่2กล่องแถมให้อีก2กล่องเลยในราคาเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ว้าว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 สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย